หนุ่มลำปาวครับ เลขวิ่งบ่พลาดครับผมเนาะศูนย์กับสองมาทั้งสองตัวครับสองออกห้าสองศูนย์ออกห้าศูนย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของหนุ่มลำปาวครับ หนุ่มลำปาวงวดที่แล้วให้มาครับ เด่นบนล่างครับศูนย์กับสองครับศูนย์ออกห้าศูนย์ครับสองออกห้าสองครับนี่ครับเพิ่นแยกบนแยกล่างให้สองบนครับศูนย์ล่างครับแต่ว่าจับคู่ให้บอกเขาครับผมเนาะของหนุ่มลำปาวนะครับ มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมให้ผมตามหนุ่มลำปาวให้หน่อยนะครับ ของหนุ่มลำปาวนะครับ มาดูของหนุ่มลำปาวก่อน อยู่ไหนเอ่ยหนุ่มลำปาวครับ นี่ครับงวดที่แล้วเห็นไหมนะครับผมเนาะแล้วก็ งวดก่อนนะครับงวดก่อน นี่ครับเลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีครับผมเนาะบ่พลาดครับ นี่ครับสี่กับหกมาทั้งสองตัวออกนี่ครับสี่หกบนนะครับให้หกสี่นี่ครับเลขวิ่ง เดินดีเลยครับผมเนาะจับคู่กับเขาแน่ผิดแน่ธรรมดาครับผมเนาะเพราะว่าทุกอาจารย์ทุกเซียนครับ ต้องผิดแล้วครับผมเนาะไม่มีใครนะครับให้ถูกทุกงวดนะครับผมขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องครับ ตอนนี้นะครับทางช่องพหัส Channel นะครับช่องทางหลักครับผมเนาะมีปัญหาครับผมงดลงคลิปไปก่อนนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องมากดติดตามได้ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับผมเนาะทาง YouTube นะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นเด้อครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาดูของ เอฟ ซี เลยก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาครับผมเนาะของ เอฟ ซี เลยดูไหนอื่นเนาะหาก่อนนะครับหาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผมเนาะของ เอฟ ซี เลยครับ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี เลยอยู่ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วครับผมเนาะ เจอแล้วเจอแล้ว มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเมื่อเช้านี้ ถามมันเยอะเลยให้ผมลงเน้นย้ำ เอฟ ซี เลยให้หน่อยเพราะว่าไม่เห็นเลยนะพหัสนะงวดนี้ครับเป็นแจงข่าวมากครับผมเนาะ มาดูของ เอฟ ซี เลยวิ่งบนตัวเดียวก่อนนะครับ นี่ครับ ให้สี่ครับออกสาม สอง สี่นะครับ ให้แปดครับออกแปด ห้า สองครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ให้หนึ่งครับ หนึ่ง แปดเม็ดเดียวนะครับ เพิ่นแจ้งเข้ามาครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องสำหรับคนมีทุนหน่อยนะครับวิ่งเอานะครับผมเนาะหนึ่งพันวางวดนี้ยังไงก็ต้องมาบนอย่างเดียวครับผมนี่ครับ ของ เอฟ ซี เลยนะครับผมเนาะหรือว่าลุงครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ส่วนเลขล่างของ เอฟ ซี เลยนะครับเลขล่างครับ <coughs> เลขล่างนะครับผมเนาะมาให้เบิ่งก่อนครับเลขล่างนี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ เขามาหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบ อันนี้ นี่ครับให้เก้ามาครับผมเนาะออกศูนย์หกครับ แต่ว่าบนออกสามเก้าสองนะครับนี่ครับ แล้วก็ ให้สามมาก็ออกสองหก นี่ครับสามขึ้นบนครับ ออกสาม สอง สี่ครับให้หนึ่งมาไม่เข้านะครับงวดนี้นะครับให้เจ็ดมานะครับวิ่งล่างตัวเดียวของ เอฟ ซี เลยนะครับ <coughs> ให้เจ็ดมาครับจับคู่นะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้าครับจับคู่ครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้าครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ มาครับมาดูของหนุ่มลำปาวดีกว่าครับหนุ่มลำปาว งวดนี้ให้มาแล้วครับ นี่ครับให้มาเหมือนเศร้านี่ครับผมเนาะ หนุ่มลำปาวเด่นที่ สองกับเจ็ดบนล่างครับชุดแยกนะครับ บนเด่นที่เจ็ดครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ดครับล่างเด่นที่สองครับ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ สอง แปด สองครับ มาครับผมเนาะ จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับงวดที่แล้ว เลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีพลาดยากครับผมเนาะ ของหนุ่มลำปาวครับ หนุ่มลำปาว หนุ่มลำปาวนะครับ เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่สองกับเจ็ดครับ เด่นที่สองกับเจ็ดนะครับ ชุดแยกบนแยกล่างครับบนครับ เด่นที่เจ็ดครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด แล้วก็ เก้า เจ็ดนะครับ ส่วนล่างครับล่าง เด่นที่สองครับ ล่างครับเด่นที่สองครับ สองศูนย์ สองสาม สี่สอง แปดสองครับ ดูก่อนสิ ตรงกันไหม นี่ครับ โอเคครับผมเนาะ มามามา ลงวันที่ก่อนนะครับ วันที่สิบหกครับแปดทับหกแปดครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของหนุ่มลำปาวนะครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่สองกับเจ็ดครับแยกบนแยกล่างครับบนเด่นที่เจ็ดครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าเจ็ดครับล่างเด่นที่สองครับสองศูนย์ สองสาม สี่สอง แปดสองครับ กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับผม